รุ่นนี้เป็นเสื้อนะพี่เป็นเสื้อลูกไม้ทั้งตัวเลยนะคะ พี่ทั้งหน้าและหลังนะ ตัวนี้มีซับในเนื้อหนาอย่างดีนะลูกไม้สวยมากๆค่ะ พี่ดูลายนะ งานจะเป็นคอกลมแบบนี้นะคะ พี่แล้วก็แขนใส่สบายนะ ไม่ต้องกลัวนะ ลูกไม้เนื้อไม่คัน ลูกไม้เนื้อไม่สากและมีซับในทั้งชุดให้อย่างดี ส่วนด้านหลังก็เป็นแบบนี้ค่ะ พี่ลูกไม้ทั้งตัวแบบนี้เลย สวยมากๆค่ะ พี่รุ่นนี้นะคะ พี่อกหน้าผ้า 50 นิ้วความยาวเสื้ออยู่ที่ 27 นิ้วนะ แล้วก็แขนนะคะ พี่ยาว 11 นิ้วนะ ตัวนี้แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปค่ะ พี่ใส่สวย เป็น feel ใส่สบายๆนะคะ พี่เป็น free size มีไซส์เดียวนะ รุ่นนี้พิเศษค่ะ พี่ให้พี่แค่ 219 เท่านั้นพี่เอาไปแค่ 219 นะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งนะคะ พี่พิมพ์ตามสีที่พูดนะ ขอบคุณเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะ พี่สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอบคุณเข้าใจนะคะแต่เราจะมีรหัสขึ้นไว้ตรงหัวนี้ด้วยนะ เวลาพี่สั่งย้อนหลังนะคะ พี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะ ถ้าพี่รับสีนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีเหลืองนะคะตัวนี้ขอเรียกสีเหลืองทองนะสวยมากๆค่ะ พี่ให้แค่219เท่านั้น สีเหลืองทองค่ะ ถ้ารับตัวนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีบานเย็นนะ พี่ดูนะสวยมากๆค่ะ ตัวนี้จะเป็นบานเย็นนะ สีต่อไปนะคะ พี่ถ้ารับตัวนี้นะคะ พี่ดูนะ ตัวนี้จะเรียกเขียวอมฟ้านะคะ พี่ตัวนี้นะมันจะเป็นเขียวมิ้นท์เรียกเขียวอมฟ้าก็ได้นะ สีต่อไปตัวนี้ค่ะ พี่จะเป็นสีส้มชาพี่ดูซับในนะคะ ซับในเนื้อหนาอย่างดีค่ะ พี่ไม่ต้องกลัวเลยลูกซับในเนื้อหนาและลูกไม้เนื้อไม่คันผ้าดีมากๆ สีนี้จะเป็นสีส้มชานะคะ พี่ให้แค่219เท่านั้น สีต่อไปค่ะ พี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่ากลีบบัวนะ สวยมากๆพี่ดูนะคะ ลูกไม้อย่างดีเลย สีต่อไปตัวนี้นะคะ พี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีม่วงนะตัวนี้จะเป็นสีม่วงค่ะ สีต่อไปตัวนี้นะ จะเป็นสีโอรสนะคะ พี่ดูนะสวยมากๆนะคะ พี่ลูกไม้ทั้งตัวทั้งหน้าและหลัง219เท่านั้น และสีสุดท้ายนะคะ พี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีฟ้านะ ตัวนี้จะเป็นสีฟ้าค่ะ พี่ให้พี่แค่219ค่ะ ค่าส่ง29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มรุ่นนี้เป็นเสื้อลูกไม้ทั้งตัวทั้งหน้าและหลังแบบนี้เลย ผ้าดีมากๆซับในอย่างดี ให้พี่แค่219เท่านั้นค่ะ พี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีฟ้านะคะ ตัวนี้จะเป็นสีฟ้านะ สีต่อไปตัวนี้จะเป็นสีโอรสนะคะ พี่ตัวนี้ขอเรียกสีโอรสนะ สีนี้นะคะจะเป็นสีม่วงนะคะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นสีกลีบบัวนะ ถ้ารับตัวนี้พิมพ์กลีบบัวค่ะ สีต่างกันนะ ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าส้มชานะคะ พี่มีส้มเดียวนะ ตัวนี้แม่ค้าขอเรียกส้มชานะคะ สีต่อไปตัวนี้นะ เขียวอมฟ้านะคะ พี่หรือเขียวมิ้นท์นะ สีต่อไปค่ะพี่ตัวนี้จะเป็นสีบานเย็นนะคะ สวยมากๆเลยตัวนี้ และสีสุดท้ายนะคะ พี่ถ้าพี่รับตัวนี้ พี่พิมพ์ว่าสีเหลืองทองนะคะ ตัวนี้จะให้แค่219เท่านั้นผ้าสวยเลยลูกไม้ทั้งตัวผ้าดีมากๆตัวนี้ค่ะ